สวัสดีค่ะ Good Morning ค่ะ v e r y Body ตอนนี้นะคะแมวกับอดี body, เราก็ได้กลับมาอยู่ที่ซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ที่บ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้ค่ะแน่นอนว่าตอนช่วงปีใหม่เนี่ยแมวกับอดี body, เนี่ยไม่ได้มีเวลาที่จะเอ่อไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของอดีเพราะว่าเราอยู่กันที่เมืองไทยใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่กรุงเบอร์ นะคะเพราะว่าบ้านเกิดของอาีเนี่ยก็อยู่ที่กรุงเบิร์นนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้แมวกับอาีนะคะเราเตรียมของขวัญเรีบร้อยแล้วค่ะอาีคะทำดูเซย์ไฮค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะทุกคน,คกคน yes everybody waiting uh, us what we will doing next when mm hmm. we arrive uh, Switzerland but first of all we will going to um, Papa Mama พ่อแม่บ r u h โฮมทาวน์ <hometown. S 2> ช่ครับใช่ค่ะแล้วก็จะไปเซสวัสดีปีใหม่ไหมคะทุกเอริบอยดี <right? S 2> ้แดร์ t อจกี f t y o อ่ r e รี e p a r i n g for t How many gift อ oh, t อ just some gift y e a e a <you. S 1> lot I saw <laughs> อันนีก็เตรียมของฝากนะคะจากเมืองไทยนะคะแล้วก็แมวเองก็ช่วยกันห่อนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาของฝากจากเมืองไทยนะคะเป็นแบบของเล็กๆๆน้อยที่คุณพ่อคุณแม่อยากได้นะ,ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่นู่นเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเมาเมอยกันต่อที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่นะคะใครที่ยังไม่เคยเห็นคลิปคุณพ่อคุณแม่นะคะเดี๋ยวว่าจะแปะไว้นะคะอันนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่กําลังแบบเดินสนุกเลยนะะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฤด,ดูหนาวนะคะตอนนี้ it's winter time right ะะ outside is very cold ข้างนอกนะคะวันนี้นะคะดูเหมือนจะไม่หนาวนะคะแต่งริ่ๆแล้วหนาวมากนะคะ,ะเดี๋ยวม่จะพาไปดูนะคะคือมันหนาวมากเลยค่ะ คือหิมะเนี่ยตกแล้วละลายแล้วนะคะแต่ว่าโอ้โหคืออากาศยังติดลบอยู่เลยนะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้กับทุกๆุกคนดูนะคะนี่ค่ะอากาศนะคะยังหนาวอยู่นะคะเห็นไหมคะนี่คือแบบร่องรอยความเปียกของหิมะนะคะที่ละลายไปนะคะแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะเีหล์หุบเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็ด้านนู้นนะคะเป็นทะเลสาบซึ่งเห็นไหมคะฝั่งตรงกันข้ามนู้นนะคะ ยังเป็นหิมะอยู่เลยค่ะทุกคนขานี่ก็เพื่อนบ้านนะคะแต่วันนี้หนาวมากค่ะไม่มีใครออกบ้านเลยนะคะเห็นไหมคะด้านนู้นนะคะตรงนู้นนะคะยังเป็นหิมะอยู่เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะฝั่งตรงข้ามนะคะยังเป็นหิมะอยู่เลยนะคะซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่นะคะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปบ้านคุณพ่อคุณแม่กันนะคะแล้วก็ไปเจอกันที่เบิร์นะคะ viele schöne Frauen. Gehen wir zusammen? Mal mal. Bringen, nicht mal eine schöne Frau bringen. Mit. Ich kann nicht mitbringen, aber Papa kann zusammen mit uns, zusammen gehen nach Kailan, okay? Ja. Nächstes Mal. Ine, ine, ine. Hallo, alright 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 So alright alright yeah, huh? so you alright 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 Wow, Papa, awesome. yeah, <coughs>

Ah, ja, yeah, we can am um, Sleepy, ja, yeah? yeah. wir kennen Umfall. Yeah. Ja. Super Lena. Schön fatty, einmal. Schön fertig. Schau schnell. Das ist kein Mües. Kann nicht schnell show นะคะ. Filo. Was du jetzt Ja. นี่นายไว้ค่ะป๊าฮัดเกสรไว้อันตัวเกสต์เฮ้ยอันตัวเกสต์เฮ้ยน่ารักมากว้าวเซนชนแันดิซน่ารักอันตั้เกสต์เฮ้ยจะทำให้ฉันทำ Ich weiß nicht, ich weiß nicht ich weiß, wie. Ich, ich, mhm. ich, ich, also mein zwei. ich Da muss man ja. beim Knopf Ich Wow. Ah, okay. Ja. Und dann. Variante. Ja. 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 Die, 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 ja. ein noch einmal. Ja, Baby Es schön. อสมคอยเสมอเสมอจอยเอเสมอจะคอมาเามเสมอเสมอะอยเสมอเสมอจะคอยเสคออเมอจะอยเสมอเสมอมอเสมอจะคอยเสมอเสมอจะมอเอจมอเสเสมสมมอเสมอจสมอเสมอคอยเอสมอจะคอยเอเเสมอเสมออยเสมอเสมอจสมอเยเสมสมอจะอยม Ach, is koud. couch. Mm -hmm. hey, Draaien Wenn du draußen mm -hmm. Wärme machen kannst, Wärme nutzen, dan innen heizen. Mm -hmm. Nu no, no innen warm machen. Aussen wird niet warm. Mm -hmm. Nur Klima wird niet goed. Ah, niet goed. Klimakatastrophe. Ich zegt hier dat klimaatscherm wechseln. Hij zegt dat er boot ligt. We gaan ja, ze Die is Price, ik kan niet aan je Ik kan niet aan je kloppen. Ik Dat is de Het andere is en dat oh. oh. is. Sloppy Apple. Hmm. Mini. Dat it... is zo Mimi. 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 Is dat? het? Is dat? Is เซตอัง s ั่นคื r ก c รม s คีส์เอเบ s ์เซลเซตอังนั่นคือฟีนอลฟอลีเ้ a น่ารักาก e s นจันท g ์ไ e ส์ t m e ดซี่เ e t เมส o ูนโน่โน m เซน i ว้ s, oh. <S, hey. <S t อ oh, oh, no. oh, ja, ja. c h ่ n w น i c h ตอนนี้น้าแมวหิวแล้วนะคะ Ja, ging tot. Hast ist gut? Nooo. Das ist ein Schlappibaby. Schlappibaby. Mm -hmm. Das ist das den mein Schlacken. Sie hat an Sie hat Angst. Jetzt wird die Mauschüsse. Sie hat Angst. Ja, bei dir sie nicht Angst, aber bei mir. Sie, sie hat mich Schlacken. Ja, sie kann. Sie ist ein schlapper Barbie. Mhm. Schlapper Barbie? Ja. Gestern hat sie bei mir bei mir Backen schlacken. Super. So, okay. Auch beim Nasenbimmeln. Sie hat keine diese Essen. Nein. Nein, das ist nicht für mich. Gut. Und wow, ich kann nicht kann. Warum? Es ist gut. Ist... Wenn Papi das Essen äh, probiert, ne? mhm. kann er nicht mehr aufholen, das Essen. Oh, aber das ist sehr gut für Gesundheit. Hast du es was? Gut. Cool. Ja. No? Sehr gut, oder? Und wenn ich das immer gerne habe, bis wir แมวีมวีเนาะเให้อาหารน้องนะคะเมื hmm. mm ่อ hmm. ก mm ี้คือเรากินถั่วแมวถามว่าแบบน้องๆกินถั่วได้ไหมนาบอกว่า้เขามาิเราให้อาหารให้น้องเด็กมเกนเด็กด็มนี่ต้องไสุเิ

ที่บ้านอาดี้น่ารักมากเลยค่ะคุณแม่นะคะจําได้ว่าแมวเนี่ยชอบคาร์ทอฟเฟลสลัดนะคะหรือว่ามันฝรั่งเอ่อมันฝรั่งนะคะเป็นสลัดมันฝรั่งอร่อยมากคือกินที่ไหนก็ไม่เหมือนฟิลของคุณแม่นะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะอาหารขึ้นโต๊ะแล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวร่วมกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวแมวจะทุกๆคนนะคะมาเห็นว่าในบ้านเรานะคะกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะอาของขวัญให้คุณแม่คุณพ่อแล้วก็หลานๆน,นะคะแล้วก็นี่เลยก่อนจะไปกินข้าวดูวิวนี้ งั้นเราไปทานข้าวกันนะคะป่ะะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแฮปปี้นิวเียร์แฮปปี้นิวเียร์

อีกัน จบแล้วนะคะน้องเลน่าชนะนะคะนี่ค่ะเกมจับคู่นางนางความจําดีมากค่ะทุกคนค่ะนี่ของน้าเมลนะคะแล้วมันมีแค่นี้นะคะสิบสองนะคะของเลน่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบเก้านางเก่งมากต้องยอมใจนางจริงสมองดีมากค่ะน,นี่เกมใหม่นะคะ <Hey. S 1> เกมลิงตบ hey. Du. Nein. Du! Okay, ich. Du darfst andere Zahlen und Schäden. Wie wolltest du es sagen? So, ich mache ein, noch einmal. Oder? Drei. Eins, zwei. ich muss Mama geben, oder? Ich muss Mama geben. Brigitte, du hast... Mama gibt Ah, und ich gebe Ja. Okay, und du? Gibst du mein? Nein. von von Papa? Das ist von Papa. Was ist das? Ein Kuchen. Ah, danke schön! Danke Lena. Oh. Danke. Oh mein ich habe es Das ist Geburtstag, Mann. Weihnachtsgeschenk. Oh. Weihnacht. Das <laughs> ist der Booster. Da? <laughs> da. Das ist Weihnacht. Die Booster. Dritte. Dritte, ja. Und vierzehn. Vierze. Oh. Wow. <laughs> oh. wow. Wow, wow, wow. Viel. So. Mm, Schokolade. Ja. Ммм, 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 фроте. ммм, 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 Ja, das sind einfach Socken. Einfach normale Socken. Normale. Socken. Socken. Wintersocken. Wintersocken. Das ist, kann man damit ähm, Schlafen. Ja, auch zum Schlafen auch, ist gut. Danke, ja. Ja. danke. Mama. danke, danke Papa. Kannst du die mhm. kommen? Mhm, von oben. oben. Ja. Von Mama. Ne? Ja. Danke. Danke. Ja. Hast du warme Socken? Ich habe nicht. Ich brauche aber. Ich habe Verschlafen brauchst du nachher. Ja, zum Schlafen ist immer gut, warme Socken. Verschlafen hat ich aber also noch Bus. Nicht gut, kurz ist nicht gut. Die Schuhe auch kurz. Die Schuhe auch. Nein, musst du lange nehmen. Dann muss ich lange nehmen. Aber sie vergisst immer. Und dann, oh, ich habe keine langen Socken. Ja, du hast du lange. Du bist <laughs> immer ein Paar in deinem Taschen. Danke schön. อ,看看อั Aww, นนี้เรียกของขวัญให้ป้าป่านะคะคุกกี้สวิสคุกกี้เลนาวาสิตาสวาสิตาสโัอาดีตลกมากเลยในอีกเงี้มันนวดดีสุดดีสิส่นปาป่า

นั่งนึกว่าที่โกนหนวดลดพักสิลพักเก๋อัี้รล่ะชายนะคะเป็นรูปบุญธรรมของอาดีค่ะคนนี้วาซีสตรีนตอนนี้มีทครบ ว่าสิตรินคะพ่อพดีว่าสิตรินอะไรอยู่ข้างในเราไกซื้อมาฝากจากวังไทยนะคะน้องนีสเป็นนักกีฬาเทนนิสเราก็เลยซื้อเสื้อกีฬามาฝากก้ชนัว้าว

Hmm. Haben Sie ein Video? Ja, ich habe ein. Hier ist das. Fett. Fett. Die habe ich nicht genommen. Ja. Oh. Da ist ah, sie an. Eisget. Ja. Das muss ich machen? Sie hat gern Mama Eisget. Ja, macht sie auch gern. In langen haben wir. Nein, das ist in Zugfilm. So Papa ist mit dir. Ah, aber in ja. Langentan haben wir da auch haben wir hier. Hier ja, ja. ist Papa. Ich brauche auch Oh, Papa hat ein Video genommen. Ja. Oh, schön. Hässig. <laughs> ich bin rach. <auch>. Oh. Ja. <laughs> Und sie? Ja, aber sie ist da. oh. Das ist ein. Lena. Ja. Hat's wie die Ohren ziehen? Wow! Super! Oh, Lena, super! <laughs> Lena hat der Gucci genommen. Sie ja, sie sie <lacht> super! <lacht> Sie es gut gemacht. Oh, super, wo ja. ist äh, das. Norschach ist im Hotel gesehen, oh, von der Weg. Oh. Im Straßabben. Im Straßabben. Ja, auf dem Straßab. Eine Woche ja. ist sie wieder fertig. Lena, sie hat es sehr Plain gut gemacht! Wir geben ihr ihre Kleider, mhm. so, Kleider von Lena. So sie kann alles von Lena nehmen. Ja. So, sie ist sehr klein, Mama. Sie sind kleine. Ja. Hallo, oh. ja. ist Das ist eine Tochter von Brigitts Schwester. Mhm. Die hat zwei Kinder. Der geht jetzt in den Kindergarten, ist aber so klein. Oh, <laughs> nein. Ja. Vielleicht um, vier oder fünf? Jetzt gerne. Ähm, er, ist, er ist. Ja, ungefähr. Er ist jetzt fünf. fünf ja. Ja, genau. mhm. ja, Und sie zwei. Oh, sie klein. Das sind kleine. So diese ich an Lena Kleidung nehmen? Nein, äh, wir geben auch alle Kleidung von Alles. Lena, ah, okay. mhm. äh, was äh, auch von Brigitte äh, kommt, gebe ich weiter äh, ja. an Jasmin. Kinder. Ja. Mhm. So, ja. Sie ist sehr stark. Ja. Das bist ja. du. <lacht> <lacht> Ich habe den äh, Thomas gesehen, der gesagt hat, sie hat Corona, ich Corona. Und sie weil sie das überlebe. <laughs> äh, die ist 10. Und äh, die Ruth hat da Mühe mit ihr. Also, mm. Sie auch mit ihr. Mm. Sie meint einfach gerne, mich springen. Mm -hmm. Und bringen, was sie will. Ich oh. <laughs> bin auch schon gut gekauft, Aber meistens irgendetwas, das mm. nicht recht ist. หิมะ uh oh. yeah. ตกท่วมมากเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้แมวกับอดีนะคะกําลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้หลานก็ออกมาส่งนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปที่สถานีรถไฟนะคะเลนาเลนา บิสุกลูกโอนบสินบสตูน,นักสมัลแก้วบิสตูนักสมาวอีเก่นัก house หลานไม่อยากจะให้กลับนะคะเพราะว่าน้องเลน่าเนี่ยติดแมวม,มากนะคะ เวลามาที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะมีความสุขเสมอเลยนะคะทุกๆคนคะ่ะดังนั้นนะคะแมวกับอดีนะคะขอส่งความสุขแล้วก็ขอส่งอากาศเย็นๆหนาวเหน็บแบบนี้นะคะให้กับทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็เราหวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับเรานะคะแล้วก็อย่าลืมกด s ับ s c r i b e กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นเนี่ยรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนคะ่ะเลยนะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคนลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบขอบจะชวนไปไหนกันวะเล่าหนาวแล้นะไม่ไหวดู